ทุกคนอันนี้นะเป็น มะม่วงสามฤดูที่ที่ผมปลูกเองตั้งแต่เด็กๆน่าจะอยู่ช่วงประมาณป สี่ ก็ตื่นเช้าจำได้ว่าตื่นเช้ามากินมะม่วงที่ ที่ได้มาน่าจะมาจากบ้านบ้านย่า แล้วก็เก็บไว้ตอนกลางคืนพอตอนเช้าก็ตื่นมาเช้าๆเลยวันเสาร์แหละ ตื่นมา
ทำไงก่อน
แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็น ดินแล้วก็มีพวกหญ้าขึ้นแล้วก็มาจำได้ว่ามาขูด ขูดอยู่ประมาณสองสองหลุมมั้ง แล้วก็ปลูกไป
โหสูงเกิน
ตอนนั้นป สี่ ก็คือต้นไม้เนี่ยประมาณ สามสิบปีแล้ว แต่ว่าที่ชอบก็คือว่ามันเป็นมะม่วงพันธุ์สามฤดูแล้วคือออกทุกหน้าเลย ที่ชอบต้นนี้เพราะว่ารสชาติมันอะมันเป็นสามฤดูที่มัน มันค่อนข้างที่จะอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็กลิ่นมันค่อนข้างหอม คือเคยกินสามฤดูที่อื่นแล้วมัน มันไม่เหมือนกับต้นนี้ ตอนนี้ก็เลยเริ่มเริ่มคิดจะเพาะ เพาะมันเพาะจากเม็ดนี่แหละ
โอ้ยต้องเหลือง
แล้วก็เขาจะไปปลูกปลูกเพิ่ม เห็นไหม โดยส่วนใหญ่นะ ก็เวลาที่จะกินให้อร่อยอ่ะ มันต้อง อ่ารอให้มันสุกประมาณหนึ่งจากต้นอ่ะ อย่างนี้อาจจะสุกสุกไปนิดนึง อันนี้ก็จะเริ่มหวานออกหวานเยอะหน่อย ถ้ากำลังพอดี มันจะต้องประมาณนี้ ลูกมันจะมีสีเขียวสีเหลืองปนๆกัน ถ้าเคยเคย เคยสอยอ่ะถ้าเขียวเกินไปอ่ะ เขียวทั้งลูกแบบ มันประมาณประมาณลูกอย่างเนี้ยไม่แน่ใจนะพอทิ้งไว้แล้วว่ามันมันสุกไม่ดีอ่ะ แล้วก็โอกาสเน่าเน่าสูง คือต้องสอยประมาณเหลืองนิดๆเริ่มสอยจะดีที่สุด วันนี้ก็สอยได้หลายลูกอยู่ ประมาณ หกเจ็ดลูก รวมของเมื่อวานโดยที่มันที่ไปสอยมาเพิ่มนะ
ทำดีๆเดชะวัดไอเทียก่อนจ๋า
สามสิบปี สามสิบปีลำต้นใหญ่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ลำต้นก็ใหญ่นะ เนี่ย คือจริงๆตรงเนี้ยมันเคยมีปลวกแต่ก่อนมันมีปลวกปลวกน้ำปลวกมันกินไม้อะ กินเข้าไปด้านในนู่นเลย สูงอยู่ข้างในตอนนี้ก็เป็นโพรง ตรงนี้น่าจะเป็นรากของมันนะราก ด้านล่างเป็นโพรง เหมือน เหมือนในนี้เลยเหมือนกันในการ์ตูนอะ ที่มันเป็นโพรงอะใหญ่อยู่ลึกอยู่นะ อันนี้ก็รากมัน ไปลองดูขึ้นบนบน โอ้เนี่ย ถึงข้างบนเลย แต่ก่อนมันก็มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่มันโดนเขาเรียกว่าปลวกกินแล้วก็เหมือนมีอะไรพวกกาฝากด้านบนต้นไม้อ่ะ มาติดอยู่เยอะ ก็มีช่วงหนึ่งก็คือเอา เอาปลวกออกแล้วก็จัดการเคลียร์พวก อ่ากาฝาก หลังจากนั้นมันก็ ให้ผลดีอ่ะคือตอนแรกอ่ะมันจะเหมือนจะตายแล้ว พอมันเจอปลวกเจอกาฝากเข้าไป ตอนนี้ก็หลังจากที่เราทำอ่ะกาฝากออกมันก็แตกยอดดีแล้วก็เริ่มมีลูกให้กินแล้ว อันนี้คือนานมาแล้วนะ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูเขาเรียกว่าอะไรเม็ดที่ปลูก ก็มีวิธีปลูกอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ